ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงนะครับพาทุกท่านมาอยู่ที่หน้าปากซอยประชาอุทิศ เก้าสิบเอ็ด ครับร้านนี้ชื่อว่าเจ๊เปรี้ยวบะหมี่แอนด์ซีฟู้ดนั่นเองครับเปิดวันอังคารถึงอาทิตย์นะหยุดหนึ่งวันคือวันจันทร์เปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่มกับเมนูที่เพิ่มขึ้นมาอีกมากมายและยังคงความแซ่บในแบบฉบับของเจ๊เปรี้ยวนั่นเองนะฮะและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือวันนี้ครับขอแนะนำเป็นบะหมี่อะฮือนี่ครับมีหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงนะฮะแล้วก็เกี๊ยวกุ้งรวมถึงเนื้อปูอีกด้วยนะครับ รสชาติของตัวบะหมี่เนี่ยดีมากแล้วก็ตัวกุนเชียงเองด้านนอกเนี่ยจะมีความกรอบแต่ว่าตัวหมูแดงเนี่ยทำมาได้ดีมากความนุ่มความจุยซี่นี่คือดีเลยต่อกันเลยดีกว่าครับโคตรปูผัดผงกะหรี่ราดข้าวครับผมเป็นตัวตึงเลยครับเป็นสูตรจากพี่สาวที่ขายซีฟู้ดที่จังหวัดเชียงใหม่มากว่า ยี่สิบ ปี อืม ละลายในปากเลยจะมีรสชาติที่ชัดเจนมากเลยนะตัวน้ำเนี่ยมันจะอุ้มน้ำตัวผงกะหรี่ที่ราดข้าวมาเองทำให้ข้าวเนี่ยไม่ได้มีความแข็งมากตัวผงกะหรี่ก็ทำมาไม่ได้รสชาติแบบจัดจ้านมากเป็นกลิ่นที่กำลังดีแต่พอมาเจอปูสิครับมันคือฟินมากๆเลยเพราะมันได้ความหวานเพิ่มเข้าไปอีกจากตัวซีฟู้ดนั่นเองนะปิดท้ายด้วยเมนูนี้ครับวันนี้ครับกับบะหมี่ซีฟู้ดนั่นเองนะฮะครบเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นหอยปลาหมึกกุ้งไข่ปูโอบเรียกได้ว่าอัดเต็มกันอยู่ตรงนี้มีหอยเชลล์ด้วย ทานเข้าไปคำแรกเนี่ยเราจะได้ถึงกลิ่นของตัวซีฟู้ดขึ้นมาทันทีเลยถ้าใครเป็นคนชอบซีฟู้ดนำก่อนนะนี่ก็แนะนำอยากจะให้สั่งจานนี้กันนะครับกับบะหมี่ซีฟู้ดฝากไว้เลยนะครับกับร้านนี้ครับเจ๊เปรี้ยวบะหมี่แอนด์ซีฟู้ดครับร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ปากซอยประชาอุทิศ เก้าสิบเอ็ด นะฮะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มเปิดมากว่า สิบเจ็ด ปีแวะมาทานกันเยอะๆนะครับแล้ววันนี้อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับต้องขอปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยฮะชาเขียวมัทฉะตราชาตรามือนั่นเองครับกับเมนูมัทฉะนมนั่นเองครับนี่เลยฮะ ได้รสชาติที่หอมนะครับกลมกล่อมชาเขียวมัทฉะมีทั้งชนิดขวดครับสี่สิบกรัมและชนิดถุงหนึ่งร้อยกรัมครับผลิตจากชาเขียวมัทฉะครับที่ทำให้ได้รสชาติจากชาเขียวครับที่กลมกล่อมครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหรือทำเมนูของหวานเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะหาซื้อง่ายๆเลยครับที่หน้าร้านชาตรามือหนึ่งร้อยหกสิบสาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดแอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ